กฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ในปี หกสิบ นี่ไม่มีสิทธินี่ถิ่มไปเลยสิทธิชุมชนบ่มีเลย
ให้ให้ชาวบ้านเขารับรู้ว่ารัฐธรรมนูญมันคืออะไร
คือการอธิบายความเป็นสถาบันมันเป็นความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมสถาบันกษัตริย์จึงจึงต้องเปลี่ยนแปลงไป
ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ต้องสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกหมวด
เรื่องใครก็ตามต้องพูดได้อย่างเปิดเผย
เราคาดหวังเสมอให้ผู้แทนประชาชนช่วยพูดในสภา
นายทุนเฮ็ดหยังนี่เขา มาเสียงเดียวแต่รัฐบาลฟังเขาหมด
พวกนี้เป็นแรงงานแบบ นอกระบบแรงงานอิสระนะซึ่งจริงๆผมก็ไม่ใช่แค่แท็กซี่นะคนค้าขาย
เพราะคุณหยุดไม่ได้ถ้าคุณหยุดคุณไม่พอกิน
ถึงจะรักษาอำนาจ ของเผด็จการทหารให้ดำรงอยู่